สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ โกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งวันนี้ขอเปิดคลิปกับสาวๆหน่อยนะวันนี้ อิสราเบลกับน้องเกดนะวันนี้ พอดี วันเนี้ย มากางเต็นท์กันแล้วก็แคมปิ้งกันริมทะเล ก็อย่างบรรยากาศที่ถ่ายให้ดูตอนกลางวันไปแล้ว จริงๆแล้วอ่ะว่าจะเปิดคลิปแต่ตอนหัวค่ำลืมทำนู่นทำนี่ไปลืมไปหมดเลยใช่ไหม ก็ทริปเนี้ยเป็นทริปที่ว่า เดี๋ยวผมจะพา พวกนี้ไปแควกหอย แต่เป็นตอนเช้านะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยน้ำมัน ขึ้นละไม่ทัน เดี๋ยวเราจะมีการแควกสองหอยนะ แควกแควกนี่ภาษาใต้แปลว่าขูดหอย <laughs> แงะหอยนะ ก็เดี๋ยวพาสาวๆไปแงะหอยกันวันนี้ คลิปนี้เป็นว่าตามล่าหาหอยแล้วกันนะครับ วันนี้ จริงๆ ไม่ได้มากันแค่3 คนนะ เปิดคลิปเฉยๆมา เรามาหลายคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะ จริงๆ วันนี้ที่ตั้งใจอยากจะเปิดคลิปตอนกลางคืนเพราะว่าอยากจะเห็นบรรยากาศของการแคมปิ้งแบบเต็มร้อยของเรา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ส่วนกิจกรรมที่ว่าหาหอยเราไปถ่ายให้ดูตอนเช้าแล้วกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมเนาะ ต้องลองดูนะ น่าเชื่อฝีมือ
ไม่เคย
โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกัน นี่ครับมาดูบรรยากาศรอบเต็นท์ของผมกันนี่ เราเซตสถานที่กันเรียบร้อยแล้วก็มีมุม ที่นี่ฮะประดับประดาไว้สำหรับนั่งทานข้าว นี่ฮะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับแม่ แม่ของพี่คอยนะฮะปกติ วันนี้ผมบอกแล้วไม่ได้มากันคนเดียว แล้วก็ไม่ได้มา 3-4 คนนี่เห็นไหมพี่โกตุ้มครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็
นานๆเจอกันนะครับ
ข้างหลังนี่จะเป็นครัวแล้วนะอยู่ไกลๆหัวขาวๆนู่นก็คงจะจำได้ว่าคือใครนะครับนู่น มันไม่สนใจเลยตอนนี้คือโม้อย่างเดียว เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยสวัสดี FC นะครับพี่คอย อันนี้
วันนี้ปล่อย
น้องรัฐนะครับวันนี้ทีมงานที่ว่าหาสถานที่ให้เราวันนี้
ครับแต่น้อง
ก็จะสถานที่เป็น
นำทีมงาน
ลานโล่งๆเห็นไหมฮะเนี่ยก็เราสามารถกางแคมป์ติดทะเลนะ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะถ่ายดูละเอียดทีแล้วก็เป็นบ้าน2ชั้น มี2ห้องข้างบนมีห้องน้ำ2ห้องเลยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ชั้นบนชั้นล่าง
แต่วันนี้ผมไม่ออกตัวนะปล่อยให้โกเจ๋ง
เอาไม่ได้ต้องถ่ายกับสาวๆเลย
เนี่ย
พี่คอยวันนี้คือ
นู่น
หมดความสำคัญแล้วของผมไปดู
หัวจบ
ที่ขาดไม่ได้อีกคนหนึ่งก็นี่เลย
เที่ยว
พี่เปี้ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โหมาอยู่ใกล้สาวๆแล้วอยู่ใกล้สาวๆแล้วไม่ออกกล้องเลยนะ
โอ้ย
โอ้โห
กำลังมีไฟ
มีไฟอ๋อใช่ใช่ใช่
หมกหัวมัน
ตอนนี้น้องเกดกับอิสราเบลกำลัง หมกมันญี่ปุ่นนะ ว้าวันนี้ผมกินหัวมันแล้วผมไม่กินอย่างอื่นแล้วนี่
ว้าวันนี้ผมกินหัวมันแล้วผมไม่กินอย่างอื่นแล้วนี่
หวานค่ะ
หวานหวานนะ
เค็มกับโอ้ชอบเกลือ
ส่ วนอาหารการกินนี่คือเราทำไม่หมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือวันนี้ก็อาหารง่ายๆปกติก็เป็นต้มไก่ แล้วก็แกงคั่วไก่อะไรเงี้ย
เพราะว่า
เนี่ยบรรยากาศห้องครัวก็เดี๋ยวผมจะผัดกะเพรา นี่ฮะก็จะมีแกงคั่วไก่บ้านนะพี่ตุ้มนะ
ครับ
นี่ดู
ครับ
อ๋อพี่ตุ้มกินกับน้ำมะตูมเหรอ ฮะ โอ้โหใช้ได้เลย เนี่ยฮะแกงคั่วไก่บ้านก็คือใครหิวก็กิน
นี่ข้าวเต็มหม้อเนี่ย
ข้าวก็เต็มหม้อเลยครับเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราจะอดกัน อ๋อจริงๆมีทีมลากอวนอยู่ข้างล่างอีกนะพี่เปี้ยวนะ
นู่น
แต่ว่าผม
ในทะเลนู่น
ใช่อยู่กลางทะเลไอ้ริมลากอวนชายฝั่งก็เหมือนที่ เราถ่ายให้ดูเป็นประจำนะ ก็เราไม่ ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเราถ่ายให้หลายครั้งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปนี้ก็คือจะตามล่าหาหอยนะ
ใช่
พี่เปี้ยวสนใจไปแควกหอยกันไหม
หอยใครหอยมันนะ
จะหอยลวกหอยจุ๊บหอย
เปรี้ยวหอยใครหอยมันนะ
สารพัดหอยนะ
ฮะพี่คอย
หอยใครหอยมัน
ตอนเช้าไปแควกหอยกันนะพรุ่งนี้เช้านะ
รุ่งนี้ นั่นแหละ รุ่งเช้าไปหอยใครหอยมัน
น้องรัฐเป็นไกด์แล้วกันนะวันนี้พาไปนะ
เนี่ยเป็นไกด์คนนี้
พาแควกหอย แม่เป็นไงวันนี้สบายใจไหมแม่
สบายใจลูก
สบายใจเนาะได้เที่ยวพักผ่อนนะ
จ้า
เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศสวยข้างหลังแม่เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวยังไงเรา ค่อยๆ พักผ่อนไปเรื่อยไม่ต้องรีบนอนนะแม่นะอยู่กับลูกนะ
จ้า
คืนนี้อยู่ด้วยกันยาวๆทั้งคืน
ได้ลูกได้
เนี่ยเต็นท์ผมก็ประดับประดาจะสวยงามมากเลยตอนนี้ก็คือแทบจะสมบูรณ์แบบ เนี่ยใครจะนอนข้างนอกเพราะว่าภาคใต้เราเนี่ย บรรยากาศมันไม่หนาวเหมือนภาคเหนือนะผมก็อยู่ในเต็นท์ปกติ แต่ว่าคืนนี้ผมมีแอร์หนึ่งตัวไว้นอนผมสบายกว่าเพื่อน แล้วก็นี่ มีเต็นท์ของพี่ตุ้มก็นอนใกล้ๆกันนับเรียงรายอยู่ริมทะเลอย่างเงี้ย แต่ว่าอยู่ใต้ต้นสน สวัสดียามเช้าพี่คอย
สวัสดีครับผม
ไดโว่ทำงานเมื่อคืน กลชิบหาย ก็ดูบรรยากาศ ยามเช้ากันนะครับเรื่อยๆก็ ใคร
ครับโปรเจกต์แปลงมันยังครับ
ตื่นก็ตื่น
ไม่ต้องแปลง
ใครชงกาแฟก็ชงนะครับ ใครรักจะดื่มก็ดื่มตอนนี้น้องเบิ้ลก็ทำงานปกติ เห็นว่า โอ้
ทุกไหมครับทุกไหม
อันนี้ มีของเล่นมาใหม่นะฮะ แม่สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าจูจ้า
นี่จริงเป้าหมายว่าจะมาแควกหอย
เดี๋ยวดิบมั่งทุกมั่ง
ดูสภาพพี่เปรี้ยว เมนูเด็ดก็เยอะวันนี้
เด็ดเลย พื้นฐาน
อะไรนี่ทำยากนะเนี่ยเมนูนี้ <laughs> ทำยากนะเมนูนี้ฮะพี่เปรี้ยว ฮะเปรี้ยว ทำยากนะ
โอ้ต้องเอากุ๊กมือหนึ่งมาทำเลยนะ
โอ้ย ถ่ายกาแฟดีกว่าดูได้มีอนาคตที่สุด <laughs> โอ้โห เครื่องบดกาแฟบดยังนี่ บดเลยบดเลย นี่ฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับใครทำตามได้เลย ยามเช้า
มาได้แล้วมาเชิญนะ เดี๋ยว
ร่องรอยความเสียหายไม่รู้ใครนอนตรงไหนมั่งเมื่อคืน อวนลาก ก็อยู่กลางทะเลนู่นครับ <laughs> อยู่กลางหาดผมพูดผิด เนี่ยก็นอนกันเมื่อคืนมาหลายคนแล้วเนาะ มาดูว่านอนกันโอ้ย หาดสวยมากเลยวันนี้ เดี๋ยวผมหาที่นอนนะผมจะขูดหอยนะ อ่ะ FC คงอยากเห็นสภาพผมว่าเป็นไงตื่นนอนใหม่ๆ ก็เห็นไหม ก็เดี๋ยว ขออนุญาต ล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแควกหอยกัน เดี๋ยวผมรอนางเอกสาวผมตื่นแล้วเดี๋ยวเราไปแควกหอยกัน สวีตอนเที่ยงเที่ยง ฮะกับสาวๆ
กินไอติมอยู่
กินไอติมอยู่ เนี่ยปัญหาที่เราจะพาไปแควกหอยเมื่อคืน นี่ฮะน้ำไม่ยอมลงเลยครับ น้ำขึ้นตลอด แต่ว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าน้ำมันขึ้นมาก น้ำไม่ลงครับหาหอยไม่ได้ตอนแรกผมจะพาไปหาหอยหลักไก่ แต่ผมเช็ควันผิด เช็ควันผิดตรงไหนรู้ไหม เช็ควันผิดที่ว่า น้ำทะเลมันแข็งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม จะพาไปดู นี่ฮะ น้ำไม่ยอมลง ปกติเราต้องไปถึงนู่นเลย เพื่อที่ไปหาหอยหลักไก่ เนี่ยน้ำไม่ยอมลง ปกติเป็นที่เป็นดินดอนครับตรงฝั่งนู้นเราเดินไปแล้วเราต้องไปเอาหอย ไปหาได้ทั่วเลยครับ เนี่ยหอยลักษณะเปลือกหอยหลักไก่จะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือหอยหลักไก่ นี่ฮะ นี่ฮะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ แต่ว่า น้ำไม่ลงก็เลยลงไปหาไม่ได้ครับ เพราะเขาจะอยู่ที่ลึกพอสมควรแล้วต้องขูดเอาครับ ก็ คลิปนี้สรุปเราไม่ได้แควกหอยนะ เพราะว่าน้ำ ไม่ยอมลงเลย และอย่างหนึ่งเกิดอุบัติเหตุคือผม เอ็นพลิก ก็เลย ไม่มีโอกาสได้แควกหอยไปแควกให้ดูเมื่อกี้แล้วก็ไม่เจอเพราะว่ามันเป็นหน้าหาด หน้าลักษณะของการ หาหอยหลักไก่ก็จะประมาณที่เคยบอกไปในคลิปครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมา หาหอยเพราะว่าเช็ควันดีๆเพราะว่าพลาดเช็ควันไม่ค่อยดีด้วย เป็น14ค่ำตอนแรกคิดว่า12ก็เลยกลายเป็นว่าน้ำ
13นั่นเอง
เมื่อพอมันตกแล้วมันเป็น13ค่ำ14ค่ำมันก็เลย
ข้างขึ้น
ข้างขึ้นน้ำมันเลยขึ้นเต็มเลย เอาสรุปเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายทำเป็นบรรยากาศ แคมปิ้ง เบาๆให้กับ ทุกๆคนได้ดูแล้วกัน นะ เดี๋ยวผมปิดคลิปไปแบบนี้เลยแล้วกันนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบาย โอเค